ภายในห้องนะฮะ เราไปดูรอบๆค่ายกันนะครับ
ถ่ายทำสารคดีเหรอเนาะ ความเหี้ยของมหกไปที่ห้องน้ำด้านขวานะ จะเห็นตัวเหี้ยเต็มไปหมดเลย แม่งแหกปาก
สวัสดีครับ พอพี่อาร์ตเขา
พี่ถ่ายเรื่อย
คนเดิมถ่ายด้วย
ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เหมือนวันสุดท้าย ยินดีที่ ไม่
ทำสารคดีสำรวจชีวิตสัตว์โลกได้ไงเนี่ย ถ่ายเล่นๆที่ไหนก็มาแล้วเวลาเหลือ
ข้างใน ข้างใน กำลังมันเลย
มีตัวอย่างให้ดู
น้องอย่าถ่ายน้อง
ทำผิดพลาด
น้องเฮ้ยออกออกออก
พี่เขาสั่ง พี่เขาสั่ง
ขอโทษไม่เป็นไรไส้ศึกน้องน้องน้องมานี่ดิมานี่ดิ
เฮ้ยใครสั่ง
มารอ เอาอีกทำไม ไม่สั่งไม่ทันแล้ว เรามารอนี่ไงนี่ไง ไม่ทันละ
ใครใครเรียกอะไร
นี่ไงน้องน้องพี่นภัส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  เดี๋ยวมึงล็อกไง
ครับนี่ก็เป็นฝั่งของหอชายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตึกของหอฝั่งหญิงนะครับ เป็นบรรยากาศรอบๆของตึกของศูนย์สแกราชนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดรวมพลนะครับ เป็นจุดที่ไว้สำหรับนัดนักเรียนมารวมพลกันนะครับ อันนี้ก็เป็น นี่คือด้านส่วนของห้องอาหารนะครับ แก้วที่เขาใช้จะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมที่ตัดปากออกแล้วนะครับ ส่วนร้านค้าเป็นร้านค้าของความซื่อสัตย์นะครับ คือเขาจะไม่มีคนขายให้เราจ่ายเงินเองนะครับ ที่ตู้แล้วเขาจะมีราคาบอกไว้ที่ ครับจะมาหยอดตรงตู้นี้นะครับ นี่คือส่วนของโรงอาหารที่มากินอาหารกันนะครับ